กราบสวัสดีครับผมวายควันหอมนะท่านผู้ชมหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันค่อนข้างจะนานนะ วันนี้เอ่อเรามา เอ่อมาทริปนะครับมาทริปมาทริปแต่กูแต่งตัวอย่างเงี้ย ไอสัตว์แต่งตัวยังก็อยู่บ้านพอดีผมเอารถยนต์มานะอ่าแก๊งสองทีเขามา อ่ามาเป็นทริปผ้าป่านะครับเป็นเจ้าภาพผ้าป่ากับอ่าโรงเรียนนะฮะ โรงเรียนแล้วก็เป็นวัดเนี่ยอยู่ในเนี้ยนะครับก็คือในจังหวัดสุพรรณนี่แหละ ก็พอดีมันอยู่ห่างจากบ้านผมประมาณยี่สิบโลนะครับผมก็เลย ขี่รถยนต์มานะ <laughs> ไอสัตว์เขาเขามากันจะหมดแล้วกูเพิ่งจะมาถึงเนี่ย โอ้มากันเยอะนะครับ นะเนี่ยขนาดบ้านกูอยู่ยี่สิบโลอ่ะ <laughs> เขามากันหมดแล้วกูเพิ่งจะถึงแหละ นะครับอันนี้ก็มีแก๊งจากสายใหม่เขาก็มานะ ไปเดินเล่นก่อนก็ได้นะ ไม่รู้เดี๋ยวแถวนี้แหละ นะครับตรงนู้นเขาก็น่าจะมีการประมูลหรืออะไรกันสักอย่างนะครับ โอ้วันนี้ก็มากันเยอะนะโซนลำลูกกาเขาก็มากันนะครับ เออเยอะจัดมาเยอะนะท่านผู้ชมนะข้างในข้างในคงจะมีอาหารเลี้ยง
นี่ควายฟันหอมมะเนี่ย
ครับผม
โอ้โหสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอรูปคู่รูปคู่
<laughs> ขอบคุณ เอฟซี ครับผมขอบคุณครับ
ติดตามอยู่เอฟซี วี อาร์ ที แซด
อ๋อครับผม
ของผม อาร์ แซด
เหรอฮะอ๋อเยี่ยมเลย
แต่ชอบ ชอบ ที แซด มาก
แล้วครับคันไหนครับรถพี่คันไหนฮะ
มันมาตั้งแต่เด็กแล้วผม
โอ้เจอ เอฟ ซี ด้วย <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ มีรถผม
มากับแก๊งช่างปอป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับ กลุ่มเดียวกันมาด้วยกันเนี่ยช่างปออ่ะโตมาด้วยกัน
เอาเหรอ ออกมากับช่างปอโซน ลำลูกกานะครับ
ใช่ครับ แต่ผมก็ทุ่มแบน
นี่ไอซ์ อ๋อเหรอครับโอ้มาไกล
เมื่อก่อนรวมกันอยู่คลองทวีครับ
ครับ อืมโอ้ย
มันอึดไงชอบ
<laughs> ครับผมใช้ได้เลย
นี่ด้วย กลุ่มนี้กลุ่มเดียวกับ อาร์ จี วี
อ๋อ อาร์ จี วี ก็มานะครับนี่ ส่วนมากอัน
เห็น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 เล่นอยู่คันหนึ่งนี่เหรอ
ครับขายไปแล้ว
อาร์ จี วี อ้าวโถ
<laughs> ขายไปแล้วก็หาซื้อใหม่
เดี๋ยวต้องรีบขายดิ หายแค่แต่ทนสุดแล้ว
พ่อผมก็ใช้ฮะไอ้สั้นเขายังจะให้ผมอยู่เลย
แต่ทิ้งก็เสียดาย
ครับ <laughs> ท่านผู้ชมมี อาร์ ซี นะครับ อันนี้อะไรวะ อาร์ ซี เลิฟป่ะวะไม่เลิฟนะ อันนี้อันนี้ อาร์ ซี ร้อยนะท่านผู้ชมนะครับ นี่มากับเขาด้วยโอ้เยิ้มเยิ้มมาเชียว <laughs> นะครับ มาถึงอ่าอันนี้อันนี้จะเป็น Speed นะท่านผู้ชมนะครับอันนี้เป็น Speed อ่ายามาฮ่า Speed เราก็ตัวน่าจะต่อจาก เจ อาร์ นะเจ้าตัวเนี้ย นะครับส่วนมากจะเป็นเสื้อลมซะส่วนใหญ่นะจากที่เห็นเห็นนะครับจะเป็นเสื้อลม ก็มี วี อาร์ ที แซด ปะปนนะก็มี เค อาร์ เล็กน้อยนะครับส่วนพวก เค อาร์ รู้สึกจะอยู่ทางนู้นนะ ถ้าเสียงมันไม่ถึงก็ขออภัยเลยนะ <laughs> นะครับกูก็กลัวเสียงไม่ถึงเหลือเกิน นะ นี่มี แอล เอส มาด้วยนะครับ งานของเราวันนี้นะครับ
สายนะครับ บางท่านก็เพิ่งมาร่วมนะครับ
นะอันนี้ก็เป็นป้ายกลุ่มนะครับ
ซึ่งยอดก็เลยยังไม่ทีมปอ
อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยท่านผู้ชมจะฮิตใส่ฝาโมโนกันนะเนี่ยเจ้าเนี่ยฝาโมโน
ทีม อาร์เอ็กซ์ โสพลนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อาร์เอ็กซ์ วังกระชาอาร์
มั้งนะ
เอ็กซ์ ดอนเมืองนะครับขออนุญาตส่งตัวแทนนะครับ
เอเอ็น โฟ ด้วย
มาในห้องได้เลยนะครับเราจะเข้าสู่
อันนี้ใส่คาบูน้อยคันนะท่านผู้ชมที่จะเห็นใส่คาบูทีแซดนะครับ
นะครับมาร่วมกันถวาย
คงเป็นเพราะว่านมหนูมันหายากละมั้งนะ
ข้าวพระนะครับมาร่วมถวายเพลงก่อนนะครับเชิญนะครับ อาร์ เอ็กซ์ อ่างทองนะครับศิษย์หลวงปู่ม่วงนะครับ
แม่ คันนี้เคยเห็นเมื่อทริปที่แล้วนะครับ
ทีมงาน เห็นแล้วเหนื่อยนะครับรายละเอียดนี้นะครับ
ทริปเมื่ออยุธยาที่เคยไป กูว่าเสียงไม่ถึงแน่เลย
นะครับสองล้อสายบุญนะครับ
เนี่ย
อาร์ เอ็กซ์ สาวฝั่งธนนะครับ
อาร์เอ็กซ์มันโล่งดีนะท่านผู้ชมนะ
ขอเรียนเชิญนะครับมาบริเวณห้อง
นะครับ แจ่มๆดีจริงๆเลย
เราได้จัดไว้เลยนะครับขอตัวแทนทีมงานนะครับเชิญด้านในได้เลย นะครับ อาร์ เอ็กซ์ชมพุ่มนะครับ
นี่มีเจอาร์ มาด้วยนะครับ อาร์ เอ็กซ์ ทั้งนั้นเลยอ่ะ
รุ่นนี้สายไหมนะครับตัวนี้รับหมดครับเชิญด้านในเลยครับ
วันนี้งานของ อาร์เอ็กซ์ เขาเลยนะครับ เห็นว่าโซนสายใหม่เขาก็มานะยังหาไม่เจอสักคนเลย
อ่ะ ครับพี่
หรือกูเดินเลยมาแล้วก็ไม่รู้ น่าจะมีแต่ อาร์ เอ็กซ์ นะอ่าพวก อาร์ เอ็กซ์ เอส อาร์ เอ็กซ์ เค นะครับ
พี่เอ๋เชิญนะครับ
อาร์ เอ็กซ์ แซด ก็จะปะปนไป เนี่ย อาร์ เอ็กซ์ เค นะครับคันนี้มันเดิมดีจังวะ แหม อ่านี่ท่านผู้ชมไอตัวนี้ยี่สิบปีทองนะครับฉลองยี่สิบปีของ ยามาฮ่า นะ เนี่ยคือ body มันจะสีทองทั้งคันนะครับเอ่อยกเว้นโครงแล้วก็บางส่วนนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าแม็กแม็กตรงรุ่นหรือเปล่าไม่รู้นะ จำไม่ได้ <laughs> นะครับแต่คันนี้เป็นตัวฉลองยี่สิบปีทองนะ ก็จะตัวยี่สิบปีทองรู้สึกมันจะมีเมดด้วยนะ ชอบจริงเลยไอ้กระปุกออโต้รูปแบบเนี้ยนะครับตัวนี้จะเป็นงานสร้างนะ
ไอ้ลุง อ่ารถพี่เลยดิ
อ่ะ
อ่ารถลุงหน่อยรถลุงอยู่ตรงนู้น
<laughs> เขาขอให้ไปถ่ายรถเขาด้วยนะฮะ <laughs> คันไหนคันไหน
รบกวนด้วยนะฮะไอ้ครับสีแดงคันที่มีตะกร้าสีเขียวครับฝากด้วย
อ่า มีตะกร้าสีเขียวด้วย
นี่เลยคู่นี้เลยนี่ไอ้เขียวไอ้เขียวนี่ไอ้เขียว
อ่ะคันไหนฮะ อ๋อโอ้ที่ท่านผู้ชมที่ใส่ พี เจ นะครับ พี เจ สามสี่ไปเนี่ย นะตัวเนี้ยเป็นคาบูที่ผมอยากได้เหมือนกันนะ มันหน้าตาแปลกดีนะครับ แล้วก็ไอไอตัวตั้งตัวตั้งเดินเบาเนี่ยแม่งอยู่ตรงโช้คเว้ย นะครับสำหรับคาบูตัวนี้นะนี่นี่พอกหลีดด้วยนะเนี่ย ไม่รู้แยงทะลุหรือใส่หลีดอะไรนะครับ นะเขาบอกเขาให้ผมไปถ่ายรถเขารถเขาคันไหนชี้ๆมาบอกตรงตะกร้าสีเขียวอ๋อตรงนู้นนี่เองเหมือนเราจะผ่านมาแล้วนะครับ โอ้ย โคตรร้อนเลย <laughs> แหมมันช่างแจ่มจ้าดีจริงๆเนี่ยนะครับ นี่เฮ้ยคาบูอะไรวะ ไอตัวนี้น่าจะคาบูวิบากนะผู้ชมนะตัวนี้ไม่เคยเห็นนะครับ ตัวเบ้อเร่อเลย น่าจะซดน้ำมันพอสมควร เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมไม่ใส่ฝาโมโนกันนะครับนี่ อาร์ เอ็กซ์ แซด นั่นเนี่ย คันนี้ก็ อาร์ เอ็กซ์ แซด นะใส่ฝาโมโนนะครับน่าจะระบายความร้อนดีแล้วก็ได้สวยด้วยมั้งมั้งนะ นี่ตัวนี้ก็ยี่สิบปีทองนะครับ ตัวเนี่ยไอ้พวกยี่สิบปีทองเนี่ยมันจัดว่าเป็นรถที่ค่อนข้างหายากนะมันพอๆกับเอ่อ แบท เอส พี วัน อะแต่ว่ามันจะ มันมัน มันจะไม่ค่อยเท่า แซด เอส พี วัน นะครับ ไอตัวนี้มันเป็นตัวฉลองของยามาฮ่าครบ ยี่สิบ ปีหรือยังไงสักอย่างเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตัวเลข ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ปีทองนะเนี่ย body จะเป็นทองทั้งคันนะครับ ก็บางคนก็จะไปลงล้อทองให้มันเข้ากับชุดกับตัว body รถนะ ไอ้คันนี้ใส่คาบูทีแซดแล้ว นะ พวก Rx นี่เป็นรถที่แบบเป็นรถแนวนี่อันนี้ก็ ยี่สิบ ปีทองนะพวก Rx เนี่ยครับจะเป็น เอ่อรถแนวจิโก้นะจิโก้หลังวังนะครับถ้าสมัยแต่ก่อนเนี่ยที่เขาเรียกเรียกกันนะจิโก้หลังวัง เนี่ยโอ้แต่ละคัน ก็เยิ้มนะส่วนมากก็ประมาณนี้แหละครับรถสองจังหวะรถผมก็เยิ้ม <laughs> นี่ Rx นะ เนี่ยไอ้คันนี้แบบตะกร้าเขียวๆที่เขาบอก <laughs> นะครับโซนนี้ก็มี ก็จะอยู่ตรงนู้นอันนู้นโซนสายใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่า เนี่ยเหมือนจะเห็นอยู่คันเดียวในงานเนี่ย อาร์ จี บี คันเดียว เสื้อลมหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอ่ารถหนึ่งร้อยห้าสิบคันแรกในประเทศไทยเรานะครับ จะเป็น อาร์ จี วี นี่แหละ ไม่มีหม้อน้ำด้วยนะ คันเดียวในงานเลยมั้งเนี่ย โอ้ จี แซด เนี่ยพวก Rx เนี่ยรถรถแม่งโชว์โครงแม่งยังไงแม่งก็สวยนะ นะมันมันโชว์โครงให้ผู้ชมเอาพวกกระเป๋าข้างออกนะครับ เนี่ยมันดูแบบเรียบๆคีนๆนะง่ายๆการสะบัดเนี่ยก็ฝังกันไว้ตรงนี้นะ เนี่ยวันนี้ก็งาน Rx ล้วนๆเลย นี่ คันนี้สีจ้าป่ะท่านผู้ชม ผมได้กลิ่นออกเทนว่ะบางคันเติมออกเทนเลยนะเนี่ย ไม่รู้คันไหน นี่เป็นคาบูเหลี่ยมนะครับคาบูเหลี่ยมลาซาด้า มันจะมีปากแต่ตัวตัวนี้ก็น่าซื้อมาเล่นนะเพราะว่าเห็นเขาว่าไอ้คาบูที่มันมีปากแต่แต่กำเนิดเนี่ยเขาว่ามันแรงนะ ส่วนมากน่าจะมาจากกรุงเทพนะครับกรุงเทพเอ่อปทุมนะ เฮ้ยผู้ชมมี จี ที โอ ด้วยเว้ย ดู จี ที โอ ดิ ไอสัตว์แดดแดดแม่งโคตรร้อนเลย นี่นะผู้ชมหู จี ที โอ แฝงตัวมาแฝงตัวมาแนบเนียนมากครับ นี่มีกระปุกออโต้ลูปถังออโต้ลูปเลยนะไอตัวนี้เขามีระดับน้ำมันบอกนะครับจ้าบจริงๆไอ ไอ จี ที โอ เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นรถอ่าลีดโรตารี่นะที่ว่าคาบูอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่มีแผ่นลีดนะมันจะใช้ข้อเหวี่ยงเปิดปิดนะครับเปิดปิดทำหน้าที่แทนลีดนั่นแหละตามรอบของมันนะครับ แน่มีเวฟมาด้วยมีดีมด้วย ดีมก็มา เออเขาก็ใส่คาบูทีแซดกันเหมือนกันนะ เออเขาก็ใส่กันนะแต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นนะเห็นน้อยนะ ส่วนมากเนี่ยถ้าเทียบจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะใส่เป็นพวก N Pro ซะมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ที แซด เนี่ยผมว่ามันจะได้เปรียบในเรื่องขนาดปากเพราะว่า N Pro มีแค่ยี่สิบแปดใช่ไหม เนี่ยตัวนี้น่าจะ N เทียมไหมเนี่ยเขาจะใส่ เอ็น เอ็ม อี เจ็ด ด้วย นะครับอันนี้รถบางคันเนี่ยเขาก็จะขายไอเดียด้วยนะ จะขายไอเดียแบบว่าแบบว่าไว้ไว้จอดโชว์ไว้โชว์อย่างนี้ด้วยคันนี้ท่านผู้ชมใส่คาบูหัวใจเลยเว้ย โอ้โห เอาเรื่องเลยอะ ปากเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่ไม่สามสิบแปด ลูกอะไรวะใส่สามสิบแปดเนี่ย เจอทีซ่าอีกแล้ว ก็น่าจะในงานก็จะมีประมาณนี้แหละท่านผู้ชมไม่น่าไม่น่ามีมาแล้วแหละมีแต่กูนี่แหละมาสุดท้ายเขา เดี๋ยวเราไปเดินหาเก็บรถที่เรายังไม่ได้ถ่ายนะครับจะมีซุกๆซ่อนๆอยู่แถวนู้นแถวนู้น <laughs> เห็นเห็นมีบอกว่ามี มีไส้แตกด้วยนะครับมีลูกทะลุไปด้วยคันหนึ่งนะเห็นเขาบอกเป็นซุ่มอยู่แถวนู้นหรือไงนี่แหละ นะครับก็มียกขึ้นรถไม่รู้ว่ายกมาหรือยกกลับนะ นี่ท่านผู้ชมเบรกบลูทูธด้วย มามาให้ด้วย นะครับ อาร์ เอ็กซ์ แซด อันนี้ไอ้ส่วนไอ้มันไม่ใช่ ห้าอะไรนะ ห้า เค เค หรืออะไรนะจำไม่ได้ละรหัส อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับตัวนี้เป็นตัวหน้ากากเล็กนะหรือว่าอ่าจริงๆหน้ากากใหญ่ก็แปลงเป็นหน้ากากเล็กได้นะ ชุดหน้านี่เป็นดิสไปแล้วนี่ใส่หน้าโนวาแล้วเนี่ยลองบูทเอา นะครับนี่อะไรเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ ร้อยป่ะเนี่ย นี่ กราฟจริงเลยคันนี้ อ้าวดีฮะ อันนี้ของใครครับเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ ร้อยป่ะ
ไอ้ร้อยครับพี่
โอ้ ว่าแล้วเชียวนะท่านผู้ชม อาร์ เอ็กซ์ ร้อยนะครับมันจะมีไอเสาเสื้อเนี่ยมันจะร่วมกับเอ่อเสาเสื้อมันจะร่วมกับเสาฝานะครับเป็นตัวเดียวกันเลย นะมันจะไม่มีนะครับมันจะไม่มีเสาตีนเสื้อนะ
ใกล้ๆนั้นน้ำมันเริ่ม
นี่ในสายน่าจะใส่คาบูเดิมนะครับเยอะมาเชียว นะทุกคันแหละเรื่องปกติ นี่ คันนี้น่าจะมากับสายใหม่นะ จะมีอ๋อนี่ไง มีคันหนึ่งมีตรงนู้นซุ่มนะครับ แฟนผมมันหายไปไหนวะ อันนี้อันนี้มีซุ่มอยู่ด้วย อะไรวะ เจ อาร์ เขาทำอะไรกันวะ มองยังไงเป็น เจ อาร์ วะ <laughs> โอ้ยสีเขียว สีแมงทับจ้าบจริงๆสวัสดีครับทำอะไรกันครับเนี่ย
ลูกทะลุครับ ลูกทะลุ
อ๋อคันนี้แน่เลยที่ช่างปอบอก
ใช่ครับ นี่นะครับ
<laughs> โอ้ ไอเคเหรอฮะเนี่ย
แซดครับ
แต่ใส่ลูกไอเคเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ แซ่บนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับยังลื้อวิจัยกันอยู่เลย อืม
นี่
ใส่เคเหลี่ยมด้วย
นี่ครับได้
อ๋อนี่ไงท่านผู้ชม รู้เรื่องเลยนะคันนี้ สีจ้าบอะชอบสีคันนี้ โอ้ยคาบูแท้ด้วยนะ ตัวแรงเลยตัวนี้
สายเบิร์น
ตอนนี้เขากำลังแห่กันนะท่านผู้ชมนะ ตั้มสวัสดีครับ
เอ้าสวัสดี มาตอนไหน
<laughs> มาได้สักพักแล้ว มานานยังพี่ตั้ม
มาหัวแถวเลย
<laughs>
สี่จังหวะหัวจังเดียวเลย
อ๋อสบายเลย อ๋อเข้าโบสถ์เหรอ